สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัว demo Resident Evil สี่ กันนะ โอ้ย ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลย ที่จะได้เล่น Resident Evil สี่ วันนี้ตัว demo ก็ปล่อยออกมาให้เราเล่นแล้วนะ แต่เรามาดูกันดีกว่าว่า demo Chainsaw Demo เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะ เริ่ม new game กันเลย ตื่นเต้นอะอยากให้ตัวเกมออกมาไวๆจัง ข้ามไปวันยี่สิบสี่ได้เลยได้ไหม
September thirtieth, nineteen ninety-eight. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice.
อุ้ย ภาพโคตรสวย
The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different.
เฮ้ย
It has to.
พี่ลีออนเราอย่างเท่อะตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ chapter ที่หนึ่งมาแล้วสำหรับลีออน เอ้ย ข้างหลังไปได้ด้วยไฟ เอ้า รถตำรวจ อ๋อ ถ้าเป็นของเดิมมันจะมีเอ่อตำรวจอยู่ในรถสองคัน เออสองคนสองคันแล้ว อันนี้ตำรวจมันหายไป ไปได้ไหมเนี่ย เดินติดอีก โอเค ไปเราต้องไปหาตำรวจใช่ไหมเนี่ย โอ้บรรยากาศแบบวังเวงจัด อือหือเอาไปไม่ได้ ออมสิครับ กดชิปเพื่อวิ่ง
How far could he have gone?
ไปแล้ว อือหือน้องกวางแมงวันขึ้นแล้วน้องกวาง กด E เพื่อย่อ บ้านหลังแรก มีใครอยู่ไหมครับผม จะขอเข้าบ้านหน่อยนะครับ มีใครอยู่ไหม ไม่ออนหันมอง ไม่มีใครเข้าไปแล้วกันนะ อืมแล้วขึ้นเซฟด้วย
Anyone home?
มีใครอยู่ไหม ปิดประตูดังเกิน มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มี อันนี้อะไร Jasmine is night โอ้โห เตียงซักบ้างไหมเนี่ย ดำปื้อเลย หึมีช่อง เหมือนกำลังต้มอะไรสักอย่าง ไป ไปดีกว่า บ้านใหญ่ขึ้นเยอะเลย ใหญ่ขึ้นแบบ โอ้โห ใหญ่ขึ้นมากๆ เจอประตู เข้าไม่ได้ ล็อกอีก ต้องหากุญแจ เข้าประตูนี้ ต้องมีประเด็นแน่ๆ อ่านเปิดมาเจอกับดักหมีก่อนเลย มีใครไหมครับ อุ้ย ไอ้ลุง ไอ้ลุงมันยืนแต่เมื่อไหร่เนี่ย ลีออนจับปืนเลย
Uh, sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí?
อ๋อ มาตามหาตำรวจ เจอ อ๋อ ตาตำรวจมาริโอ โหเลือด เฮ้ย ข้างหลังลีออน อื้อหือมีดลับ ไอ้ลุง เออ โอ้โห โอ้โหลีออนเตะ โอ้คอหักเลย โอ้โหตาเหลือกเลยไงล่ะ โอ้โหลีออน ลีออนตีนโคตรหนัก เตะลุงคอหัก ตาย เลย
This is not good.
ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว อันนี้อะไร อ๋อ บัตรตำรวจ ได้กุญแจมาเปิดห้องนี้ use มืด โอ้ เปิดไฟพอดีเลย กำลังบอกเลยมืดมากลีออน อืม โห นี่มันห้องเชือดปะเนี่ย โอ้โห ใช่จริงๆด้วย อุปกรณ์เชือดทั้งนั้น ห้องใต้ดินโคตรกว้าง
Hey!
เจอแล้วตำรวจ โอ้เรียบร้อยมาริโอ คอแบบโดนปาด คอ
I read you. What's your situation? The hell's going on?
รีบไปจากที่นี่ เล็งและยิง โอเค
What was that?
นั่นอะไรนะ เฮ้ย โอ้ไอ้ลุง เฮ้ย
No fucking way.
อื้อ หือ ไอ้ลุง นี่ อือ โห
This just keeps getting worse.
ลุง โอ้ตายตามไม่หลับด้วย เฮ้ยมีอะไรเยอะแยะอย่างนั้นนะ ปรสิตเหรอ น่าจะเป็นปรสิตแน่เลย มันแบบ เป็นเส้นๆนะเมื่อกี้เนี้ย มีเสียง มีเสียง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นหรอกหน้าเฮ้ยมัน อ๋อ มันมาจากด้านนี้ อ้าวมันไม่มีประตูไม่ใช่เหรอ หรือเป็นประตูลับ กินเฮิร์บ ไปดีกว่า ไปแล้ว ไม่อยู่ ดีมาก ลีออนล็อกประตู อืม แอชลีย์ป่ะน่ะ ใช่ด้วย แอชลีย์
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
เทคนิแกน
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
เบบี้ อีเกิล
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
มันมาแล้วโอ้โหพังประตูเข้ามาเลย
Gotta go. Talk later.
อื้อหือโอ้โห สามคน
Let myself out.
อื้อหือ ทะลุหน้าต่าง โคตรเท่เลยลีออน อืม ไม่โดดเว้ย ไม่โดด ไปลีออน เราไปต่อกันดีกว่า โหเลือด เลือดนายตำรวจอีกคนนึงใช่ไหมเนี่ย อืมนก ภาคเก่ามันยิงได้นี่ภาคนี้มีอะไรไหม เอ้า drop ด้วย drop อะไรตัง ร้อยบาท F โอ้เตะ เตะได้เลยเนี่ยเจ๋ง เพิ่ม สิบสองนัด อืม กันพาวเดอร์ อ้าวสว่างแล้ว เสียงมัน เสียงมันอยู่ข้างๆเนี่ยข้างขวาเนี่ย อันน่ะนกนกนี่ ดรอป ดรอปตัง เดี๋ยวนะ งูน้องหมา น้องหมาตุยไปแล้ว โดนกับดักหมี อ่ากระสุน แปดนัด มันมีเสียงจริงๆนะเนี่ย เสียงอยู่ขวามือ อืม นี่มีกล่อง ตังร้อยห้าสิบ อ๋อยูสตาร์ อืม ดูยิงตาเข้าไป เตะ เฮ้ยเฮ้ย อือหือเกือบ อืม นี่ยิงตา ได้ไหมอ้าว เอออะไรอะ แทง ดิ้น อู้เหมือนจะกลายร่าง เนี่ยคอพอง โหดู หน้าโคตรโหดเลยโอ้ลีออน ลีออนปวดไหล่เลย หน้าโหดจัด เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนะเห็นนะ นี่กับดัก เอ้ยลุงอะไร อือ เตะอือ โอ้โหตายเลย กันมันไม่ใช่กันแฟด โอเค ไป เข้าหมู่บ้านแล้ว โอ้โห หัวคนสี่หัวเลย อุ้ย หัวตก มาแล้วนี่ไง กลางหมู่บ้านแล้ว ความสนุกใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว นี่นี่ไงตำรวจอีกคนหนึ่งอือหือ
Shit.
เผาสดๆเลย ไม่เผาสดดิเผาทั้งเป็นเลย โหดจัด อย่างนี้ดีกว่าสมุนไพรเขียว เหมือนมีเสียง เฮ้ยป้ามาป้ามา ป้ามาป้ามา ลุยเลยดีกว่าไหมเอ๊ะอันนี้อะไรอ๋อให้ปีนขึ้นไปได้เฮ้ยโหมีของข้างใน เราต้องให้แอชลีย์มาด้วย ไปแล้วนะ นี่ นี่
Go.
อือเฮ้ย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 หลบหลบอือหือเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านอือไม่ต้องเข้า ไม่ให้เข้า เออล็อกไว้ มาแล้วพี่เลื่อยอื้อหือ
Oh, you gotta be kidding me.
ต้องบอกว่าฉันเล่นแน่
It's my lucky day.
วันดีจริงๆดีเหลือเกิน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปปืนไปเอาปืนปืนลูกซองปืนลูกซอง นี่
Oh, nice.
เฮ้ยมันขึ้นมาไวมากอืมขึ้นมาไวมากกระสุนเฮ้ยโอ้โหเจ๊เข้ามา นี่เฮ้ยหลังเตะก่อนเดี๋ยวมาข้างหลังนี่แฟดแฟด
Present for you.
อุ้ยโอ้โหเตะเตะเตะลายตัวเฮ้ยโอ้โหอืมอืมอืมซ้ำอืมซ้ำอีกเดี๋ยวใช้ระเบิดกดสี่ออกไปอืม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 นี่เอออืมโอ้โหมัน
You feeling this?
ไปโดดโอ้โหเกือบโดน เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้ โอ้โห ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยระเบิดโอ้โห เฮ้ยระเบิดแฟลชโอ้โหไม่ใช่ระเบิดแฟลช โอ้โหคนโคตรเยอะ เฮ้ยโหหมอบได้ด้วย ไอ้หมอนี่ นี่ลุงวิ่ง หนีก่อนหนีก่อน อืม เตะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดไป นี่ หนีก่อนทางตัน นี่ นี่ โอ้โหมันไล่หลังมาแล้วไล่หลังมาแล้ว เอ้า โหยังไม่จบเลย โหยระฆังดังก่อน
La campana.
อยากกลับบ้านเหรอ
Hay que obedecer.
Él nos invoca.
กำลังมันเลยอ่ะโหเอ้ย โห กำลังมันเลย เสียงระฆังช่วยไว้ซะก่อนนะลีออน
Tenemos
เมโมส
que servir
ไปกันหมดเลยลีออนงงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
a Lord Saddler Todopoderoso.
เข้าโบสถ์กันหมด เออลุง ไปกันหมดเลย อันนี้นอนหลับ เพื่อนไปหมดแล้วลุง
Where's everyone going? Bingo?
ยูไปไหนเล่นบิงโกเหรอ Resident Evil สี่ อุ้ยฮะแค่นี้เหรอ โอ้โหกำลังมันเลยอะ เข้าไปสิบเก้า ตังสี่พันห้าสิบบาท โอ้โห กำลังมันเลย แค่นี้เหรอ Thank you of paying โอ้เออนี่ต้องลองเดี๋ยวแล้วล่ะ อืม ก็ โอเคครับสำหรับ Resident Evil สี่ ตัว demo มานี้ก็รู้สึกว่าแบบ ทำให้อยากเล่นเกมขึ้นไปอีกนะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแบบ มาเลยได้ไหมตัวเกมเนี่ยแบบอยากเล่นแล้วเนี่ย คือ gameplay ค่อนข้างจะแบบ รวดเร็วกว่าเดิม แล้วก็ศัตรูนี่แบบ ล้อมเลย ทั้งที่เห็นคือแบบล้อมมาล้อมทิศทาง มาได้ทุกทิศทาง พี่เลือดได้แบบโคตรอึด ทั้งลูกซองทั้งระเบิดยังไม่เป็นไรเลยอะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมารอตัวเกมเต็มกันที่ ยี่สิบสี่ กันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง แต่ก็อยากเล่นแล้วอะจริงๆขนลุกเลยอะจริงๆเนี่ย ขนลุกเลยอยากแบบให้มาให้มาวันนี้เลยได้ไหมอดใจรอไม่ไหวแล้วเนี่ย อ่ะโอเคครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจนจบนะ ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เรามาเจอกัน ใน Resident Evil สี่ ตัวเต็มกันนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ